ครับตามติดชีวิตพอสครับ ก็ มาถ่าย คลิปก่อนกลับนะครับ ก็ว่ายน้ำนะก็ทุกท่านมาเล่น น้ำกันนะต่อแถวกันเล่นเลย <laughs> สารโบกมือบ๊ายบายหน่อยลูก ครับก็ ของแม่ก็ยังถ่ายไม่เสร็จนะ เดี๋ยวต้องไปถ่ายกันใหม่อีกนะครับ ถ่ายซ่อม เมื่อวานถ่ายออกมาแล้วไม่สวยนะครับ ก็เลยต้องถ่ายซ่อมใหม่ นะฮะ ครับก็มาถ่ายซ่อมตรงจุดนี้นะฮะ เมื่อวานถ่ายแล้วใช้ไม่ได้ <laughs> เลยมาถ่ายซ่อมตรงจุดนี้ ครับถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เล่นน้ำแล้ว <laughs> อ้าวน้องพอด พอดก็อยู่คนเดียว ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ ก็จบคลิป การท่องเที่ยวในสระน้ำและทะเล เพียงเท่านี้ เย้ โอเคครับเอาเฟก bye bye หน่อยลูก bye bye หน่อยเดี๋ยวพ่อไปเอาแว่นตาให้โอเคครับสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า